สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กบพามาชมสวนนะคะ บอนหูช้างด่างเหลืองค่ะ บอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ เป็นไม้ตระกูลอะโลคาเซียนะคะ น้องเลี้ยงง่ายค่ะ สามารถอยู่ กลางแจ้งแดดร้อยฝนร้อยได้เลยค่ะ และวัสดุปลูกเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่สวนกบจะใช้เป็นวัสดุปลูกมีกากมะพร้าวสับนะคะ ใบก้ามปูหมักนะคะ ใบก้ามปูค่ะจะเป็นใบก้ามปูหมักละเอียดหรือหยาบได้หมดเลยค่ะ เอาใส่ผสมรวมกันได้เลยนะคะ ในส่วนประกอบของวัสดุใบก้ามปูเป็น ส่วนประกอบที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีเพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็มีดินปลูกเพิ่มด้วยอีกนิดหน่อยนะคะ ทางที่สวนจะใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนไปเพิ่มอีกค่ะ เพื่อ เร่งการแพร่กระจายของรากของน้องได้ดีนะคะ ส่วนผงสีชมพูที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ เป็นผงกันเชื้อรานะคะ ก็คือช่วงนี้ทางที่สวนโดนแดดโดนฝนเยอะค่ะ โดนฝนกระหน่ำประมาณถึง1อาทิตย์ได้เลยค่ะ กบก็เลยต้องมาใส่กันเชื้อราไว้ให้น้องนะคะ เพื่อที่รากน้องจะได้แข็งแรงค่ะ ไม่เป็นเชื้อรา รากไม่เน่า หัวไม่เน่านะคะ ต้นไม้ก็จะได้สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเดหลีด่างขาวนะคะ หรือว่าเดหลีกวักทรัพย์ค่ะ เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ทางสวนได้มีติดสวนไว้ ที่สวนจะปลูกไม้มงคลด้วยค่ะ มีไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะคะ มีเสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์เงิน เสน่ห์จันทร์นาคนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นบอนหูช้างด่างเหลืองค่ะ ที่กบได้แยกหน่อจากต้นแม่พันธุ์ของที่สวนนะคะ มาไว้รอแบ่งปันให้กับลูกค้านะคะ มีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 450 นะคะ ท่านไหนสนใจแอดไลน์มาหากบได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ